นิทานชาดกเรื่อง กำเนิดสุรา ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภหญิงนักดื่มสุราห้าร้อยคน ผู้เป็นสหายของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สมัยของพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี มีนายพรานป่าคนหนึ่งชื่อสุระ ได้เข้าป่าเพื่อหาของป่ามาขาย ในป่านั้นมีต้นไม้ต้นหนึ่งลำต้นตรง สูงขนาดเท่าคนยืน มีสามขาคบ ตรงกลางมีโพรงขนาดเท่าตุ่มน้ำ เมื่อฝนตกน้ำฝนก็จะขังเต็มเปี่ยม ลูกสมอมะขามป้อมและพริกไทยที่ขึ้นอยู่รอบข้างต้นไม้นั้น ก็จะหล่นไปหมักอยู่ในน้ำนั้น และที่ใกล้ๆต้นไม้นั้นมีข้าวสาลีเกิดเองอยู่ เมื่อนกคาบรวงข้าวสาลีบินไปจับกินอยู่บนต้นไม้นั้น เมล็ดข้าวสาลีก็หล่นลงไปในน้ำนั้น เมื่อย่างเข้าฤดูร้อน ฝูงนกกระหายน้ำก็จะบินมากินน้ำที่ต้นไม้นั้น เกิดมึนเมาพัดตกลงไปที่โคนต้นไม้นั้นไม่หลับไป สักครู่หนึ่งก็บินขึ้นไปได้ ฝูงลิงก็เช่นกัน วันหนึ่งนายพรานสุระไปพบเห็นสิ่งแปลกประหลาดนั้นเข้า ก็คิดแปลกใจว่า แปลกจริงหนอถ้าน้ำนี้มีพิษ พวกสัตว์เหล่านี้คงตายไปแล้วล่ะ แต่นี่มันร่วงลงมานอนสักครู่หนึ่งแล้วก็เดินหนีไปได้ น้ำนี้คงไม่มีพิษอะไร จึงลองดื่มดู นายพรานก็เกิดอาการมึนเมา แล้วอยากจะกินเนื้อสัตว์ จึงก่อไฟปิ้งนกที่ร่วงลงมาพื้นดินนั้นกิน มือหนึ่งฟ้อนรำ มือหนึ่งถือปิ้งนกกัดกิน เขาเป็นอยู่อย่างนี้ถึงสองวันจึงออกเดินหาของป่า โดยไม่ลืมตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่นำไปดื่มด้วย ในที่ไม่ไกลจากนั้นมีดาบสชื่อวรุณะบำเพ็ญพรตอยู่ นายพรานสุระเมื่อเดินหาของป่าไปพบเห็นดาบสนั้นเข้า จึงชักชวนให้มาดื่มน้ำที่เขาใส่กระบอกไม้ไผ่ไปด้วยนั้น คนทั้งสองจึงดื่มน้ำนั้นกับเนื้อย่างร่วมกัน เพราะเหตุนั้นน้ำนั้นเขาจึงเรียกว่าสุราบ้าง วรุณีบ้าง ตามชื่อของพรานและดาบสนั้น เมื่อดื่มน้ำนั้นด้วยกันคนทั้งสองจึงเกิดความคิดในการประกอบอาชีพได้อย่างหนึ่ง พากันตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วหาบเข้าเมืองไปถวายพระราชา พระราชาได้เสวยแล้วเกิดติดใจในรสชาติ จึงรับสั่งให้คนทั้งสองนำมาถวายอีกพร้อมกับประทานรางวัลให้ พวกเขาทั้งสองไปนำน้ำนั้นมาถวายพระราชาอีก เมื่อหมดก็รับสั่งให้ไปนำมาถวายอีก ในระหว่างทางคนทั้งสองจึงปรึกษากันว่า พวกเราไม่สามารถจะเที่ยวมาเที่ยวไปได้ตลอดปี เราควรหาทางปรุงสุราขึ้นเองในเมืองจะดีกว่า จึงจดจำสิ่งประกอบในน้ำนั้น แล้วนำมาปรุงในเมืองถวายพระราชาและขายให้แก่ประชาชนทั่วไป ชาวเมืองพากันดื่มสุราจนมัวเมาไม่ประกอบอาชีพ เลยยากจนเข็ญใจไปตามๆกัน ไม่นานเมืองนั้นก็เป็นเหมือนเมืองร้าง มีแต่นักเลงสุรา ไม่มีคนทำมาหากินอะไร คนทั้งสองเมื่อเห็นว่าไม่มีใครจะมีกำลังทรัพย์พอจะซื้อสุราได้แล้ว จึงหนีไปอยู่เมืองพาราณสี ไม่นาน เมืองพาราณสีก็เป็นเช่นกันกับเมืองร้าง จึงพากันหนีไปอยู่เมืองสาวัตถี ในสมัยนั้นพระเจ้าสัพพมิตรปกครองเมือง พระองค์ได้ทำการต้อนรับคนทั้งสองเป็นอย่างดี และให้ทำการปรุงสุรามาถวาย ขณะเดียวกันก็ส่งทหารสอดแนมไปคอยสังเกตดูพฤติกรรมของคนทั้งสอง นายพรานสุราและวรุณดาบสทำการปรุงสุราจำนวนห้าร้อยตุ่มตั้งไว้ เกรงว่าหนูจะมาลงตุ่มจึงฝึกแมวห้าร้อยตัวไว้ข้างตุ่มนั้น เมื่อแมวหิวจึงพากันดื่มน้ำนั้น พวกมันจึงมึนเมาหลับไป พวกหนูก็พากันมาแทะหู จมูกและหาง แต่แมวก็ไม่ตื่น ขณะนั้นพวกทหารสอดแนมที่พระราชาส่งมาเฝ้าดูคนทั้งสอง เห็นแมวนอนตายหมด จึงไปกราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ พระเจ้าสัพพมิตรเห็นว่าคนทั้งสองปรุงยาพิษ หวังจะลอบปลงพระชน จึงมีรับสั่งให้นำไปประหารชีวิต แม้คนทั้งสองจะทูลให้ทราบว่าเป็นสุรารสอร่อยก็ไม่ทรงเชื่อ เมื่อประหารชีวิตคนทั้งสองแล้วจึงรับสั่งให้ทำลายตุ่มเหล่านั้นเสีย พวกทหารจะไปทำลายตุ่มสุรา แต่ได้เห็นแมวกลับมีชีวิตคืนมาเหมือนเดิม จึงกราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ พระราชาจึงรับสั่งให้จัดเตรียมสุราขึ้นมาถวาย เพื่อจะทดลองดื่มดู ในขณะที่พระราชาจะดื่มสุรานั้นเอง ท้าวสักกะเห็นความพินาศว่าจักมีแก่ชาวเมืองสาวัตถี จึงแปลงร่างเป็นพราหมณ์มือหนึ่งถือหม้อสุรา เหาะมายืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระราชาร้องขายหม้ออยู่ พระราชาตรัสถามว่า ท่านเป็นใครมาร้องขายหม้ออยู่กลางอากาศเช่นนี้ หม้อท่านใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง พราหมณ์ตอบว่า ขอเดชะ หม้อใบนี้มิใช่หม้อน้ำผึ้ง เป็นหม้อที่มีโทษมาก กล่าวคือผู้ใดดื่มน้ำในหม้อนี้แล้ว เดินโซซัดโซเซ ตกหลุมตกบ่อ ไม่มีกฎเกณฑ์ในใจ เที่ยวอย่างเปไป ฟ้อนรำ ขับร้องได้ เดินแก้ผ้า เปลือยกายตามถนนก็ได้ นอนตื่นสายพูดคำที่ไม่ควรพูด กินอาหารที่เหลือเดนสุนัขได้ นอนจมอยู่ในอาเจียนของตน มีตาขวาง เข้าใจว่าบ้านเมืองเป็นของเราผู้เดียว ทะเลาะวิวาท เสียทรัพย์สินเงินทอง ไร่นา ด่ามารดาบิดาได้ ฆ่าสมณาชีพราหมณ์ได้ ท่านจงซื้อหม้อใบนี้เสียเถิด น้ำในหม้อใบนี้ก็เป็นสุราเช่นเดียวกัน ถ้าประสงค์จะเห็นความพินาศของตนเองและบ้านเมืองแล้วจงดื่มเถิด พระราชาตรัสว่า พราหมณ์ ท่านมิใช่มารดาบิดาของเรายังหวังดีแก่เราปานนี้ เราขอมอบบ้านส่วยเก็บภาษีห้าตำบล ทาสีห้าร้อยคน วัวเจ็ดร้อยตัว รถม้าอาชาในอีกสิบคันแก่ท่าน ขอท่านจงเป็นอาจารย์แก่ข้าพเจ้าเถิด พราหมณ์แสดงตนให้ทราบว่าเป็นท้าวสักกะแล้วให้โอวาทว่า พระราชา บ้านทาสีวัวและรถม้าอาชาไนยจงเป็นของท่านตามเดิมเถิด เราเป็นท้าวสักกะ ขอพระองค์จงตั้งอยู่ในธรรมอย่าประมาทเถิด เมื่อประทานโอวาทแก่พระราชาแล้ว ท้าวสักกะก็เสด็จกลับยังสถานวิมานของพระองค์ทันที ฝ่ายพระราชาก็ไม่ดื่มสุรานั้น รับสั่งให้ทำลายทิ้งทั้งหมด สมาทานศีลบริจาคทาน แล้วในที่สุดของชีวิตไปเกิดในสวรรค์ ส่วนการดื่มสุรา ก็มีมาในโลกมนุษย์ แต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การดื่มสุราไม่มีประโยชน์ มีแต่โทษฝ่ายเดียว ทำให้เสียทรัพย์เสียของรัก และทำให้ผู้คนประกอบกรรมชั่วได้ สาธุชนเมื่อทราบเช่นนี้แล้ว มิควรดื่มสุราเลย แล้วมิควรดื่ม